ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องมังคุดนะครับ มังคุดที่มันโดนภัยแล้งนะครับ เจ้าของบางทีเจ้าของสวนถามหามังคุด โดนขโมย มังคุดโดนลักโดนขโมยบ้างใครมาขโมยเดี๋ยวจะพาไปดูครับ ความเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ลูกตีดเดียวครับยังเขียวอยู่เลยครับไม่มีน้ำลดนะครับมันแรงมาก ไม่มีน้ำลด ผมก็อยาก จะให้ขายเหมือนกันครับแต่ว่ามันไม่มีเนาะ มันไม่มีจะให้ขายแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ มันไม่มีเลยครับ ยังไม่รู้ว่ามันจะสุกวันไหนเลยครับนี่ครับ ครับ2 เดือนจะสุกไหมครับเนี่ย นี่เท่าตีดเดียวครับเนี่ยใหญ่กว่าในโป้งผมนิดเดียวเอง ครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เท่ากับในโป้งผมเลยครับเนี่ยมันจะสุกตอนไหนยังไม่รู้เลยครับเนี่ย เอาอะไรมาสุกครับเนี่ย เอาอะไรมาขายครับเนี่ย ไม่มีคนขโมยหรอกครับผมก็ไม่ขโมยหรอกลูกนิดเดียว ดูครับดูเนี่ย แล้วก็แห้งมาจากข้างบนเลยนะครับมันไม่ตายก็บุญแล้วล่ะผมว่าครับ ทั้งสวนเลยครับนี่ นะครับ นี่ก็มาดูครับนี่ครับเนี่ย เท่านิ้วโป้งผมนะครับมันจะสู้เอาอะไรมาสุกครับเนี่ย เนี่ย โอ้ยเนาะไม่รู้จะพูดภาษาอะไรเนาะ ทั้งสวนเลยครับเนี่ยครับมาดูครับทั้งสวนเลยครับเห็นทั้งสวนเลยครับ ต้นใหญ่ ไม่มีสักลูกเลยครับ มันมีไอ้ตัวต้นที่ใกล้ๆคนนะครับมันมีเนาะต้นใกล้คนเพราะว่าผม ดูดน้ำมา เอาไว้ใช้ไว้อาบนะครับมันก็ได้รับไปด้วยครับเนี่ยครับดูครับโอ้มันจะสุกตอนไหนยังไม่รู้เลยครับเนี่ย2 เดือนแล้วครับเนี่ย2 เดือนแล้ว2 เดือนแล้วครับเป็นดอกอยู่อย่างเงี้ยครับเนี่ย2 เดือนเนาะไม่มีน้ำลดมันครับมันเกือบตายนะตอนแรกครับ ดีว่าเอาไว้ทันนะครับลดน้ำทันไม่ตาย ตายเกือบหมดสวนแล้วครับเนี่ยครับเท่าในโป้งผมนะครับเนี่ยจะอะไรมาสุกครับ เนาะ คนพูดก็พูดเกินเนาะ ผมเฝ้าจริงอยู่ผมเฝ้าจริงๆแหละผมเฝ้าอยู่แต่ว่า คนที่ดูแลสวน ไม่มาดูแลมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับนี่ ผมดูอยู่ครับ อยู่จริงอยู่ก็จะทำยังไงเนาะให้มาอยู่เฉยๆเนาะ ผมก็ไม่ใช่คนดูแลสวนนะครับนี่เนาะมาดูครับ เนี่ยครับทั้งสวนเลยครับนี่ครับ ครับ อันนี้มันใกล้คนนะครับนี่ มันใกล้คน มันก็ดีหน่อยครับเรามีน้ำอาบน้ำอะไรมันลงไปเนาะลูกมันก็โตหน่อยครับ เล็กกว่ากำปั้นหน่อยนึง เนี่ยครับ ทุกต้นเลยครับเนาะทั้งสวนเลยครับมันไม่ตายกระบุญแล้วครับมันชะงักแล้วมันชะงักการเจริญเติบโตของมันเนาะ มีเท่ากับเล็กกว่าไข่หน่อยนึงเท่าในโป้งก่อนครับ ทั้งสวนเลยครับนี่ครับพามาดูครับเนี่ย อีกกับนี่ก็เท่ากันนะครับยังเป็นดอกอยู่เลยมั้งนะ เนี่ยดอกยังไม่หลุดเลยครับเนี่ย ยังไม่สลัดดอกเลยครับเนี่ย เนี่ยดูข้างบนครับ มันจะตายอยู่แล้วครับนี่มันจะเอาอะไรมาโตครับนี่ เอาอะไรมาให้บำรุงลูกมันครับนี่ เนี่ยนี่มาดูลูกใหญ่ครับอันนี้มันใกล้ผมนะผมอาบน้ำอะไรนะ เนี่ยได้เท่านี้ครับเนี่ยมันใหญ่ผมอาบน้ำอะไรมันใกล้คนน้อยครับเนี่ย เท่า2 นิ้วนี่ครับเนี่ยว่าจะขึ้น3 นิ้วแล้วละมันได้แค่2ครับนะ ได้แค่2ก็ประมาณ2 นิ้วครึ่งครับประมาณนี้เนาะ ก็เขียวอย่างนี้ครับมันยังไม่มีไม่รู้มันจะสุกตอนไหนยังไม่รู้เลยครับเนาะ แล้วก็มี นี่มาดูอีกครับนี่ไอ้ที่สุกแล้วก็ลอกกินครับนี่ครับนี่ก็ลอกกินครับใครจะมาขโมยครับนี่ โอ้ยพูดหาว่าคนมาขโมยใครจะมาขโมยครับผมก็ไม่ขโมยหรอกลูกเล็กๆขนาดนี้ มาดูอีกครับนี่พามาดูทั้งสวนเลยครับเนี่ยเนาะ นี่ดูทั้งสวนเลยครับมาดูครับนี่ ตายเกือบจะหมดอยู่แล้วครับเนี่ยนะ จะลูกมาจากไหนครับนี่ เอาลูกมาจากไหนครับนี่ ดูครับมาดูเนี่ย โอ้ยเนาะไม่รู้จะพูดภาษาอะไรครับเนี่ยมาดูครับเนี่ยใหญ่ เท่ากับ2 นิ้วไหมไม่ถึง2 นิ้วด้วยซ้ำไปยังเขียวๆอยู่เลยครับเนี่ย โอ้ยไม่รู้จะสุกตอนไหนแล้วครับเนี่ย นึกถึงเวลาสุกไม่ออกเลยครับเดือน 7เดือน 8นู่นมั้งเนี่ย ต้นมันเพิ่งฟื้นครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมันตายครับเห็นไหมครับเนี่ยยอดมันตายเนี่ยไม่ตายลงถึงรากกระบุนแล้วครับเนี่ย ทั้งสวนเลยครับเนี่ยผมไม่อยากเดินต่อแล้วครับพี่น้องครับขอ แค่นี้ก่อนละกันครับสวัสดีครับ